สุนัขตัวหนึ่งมีนิสัยขี้ขโมย วันหนึ่ง มันเดินเข้าไปในตลาด และพบกับเนื้อชิ้นใหญ่วางอยู่ มันจึงคาบชิ้นเนื้อนั้นไว้ แล้ววิ่งหนีออกมา เมื่อมาถึงกลางสะพาน มันก็ชะโงกหน้ามองลงไปในลำธาร พลันเห็นสุนัขตัวหนึ่งกำลังคาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าที่มันขโมยมา จึงคิดในใจว่า โอ้โห ทำไมเจ้าสุนัขตัวนั้น ถึงมีเนื้อชิ้นใหญ่กว่าข้าเสียอีก ด้วยความโลภอยากได้เนื้อชิ้นนั้น มันจึงเห่าสุนัขตัวนั้น เพื่อหวังจะแย่งเอาเนื้อชิ้นที่ใหญ่กว่ามาเป็นของตน ทันใดนั้นเอง เนื้อที่คาบอยู่ในปาก ก็ตกลงไปในน้ำ ซึ่งกว่าจะรู้ว่าสุนัขกับเนื้อชิ้นนั้นเป็นเงาของมันเอง ก็สายเกินไปเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก ลาภหาย